สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาดูความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นกันนะ ดูว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ คนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้ ความรู้สึกนึกคิดของเขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรผ่านไพ่มาถึงคุณบ้างในตอนนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ พลังงานการอ่านไพ่อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางคนตรงมาก บางคนตรงน้อย บางคนก็ตรงทั้งหมดเลยก็เป็นได้นะคะ บุญนภาอยากจะให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งคอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ มาเรามาดูความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นกันนะ โอ้สี่ดาบ ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะจบกันไปแล้วนะ ต่างคนต่างไปอยู่ในที่ของตัวเอง ต่างคนต่างไปอยู่ใน safe zone ของตัวเอง ต่างคนต่างไปหยุดพักกายพักใจอยู่ในที่ของตัวเองนะคะ จบกันไปแล้วนะ พลังงานนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ โอ้10ดาบ 6ถ้วย ตอนนี้นะ คุณก็นิ่ง เขาก็นิ่ง ต่างคนต่างนิ่งนะคะ ดูพลังงานความรู้สึกนึกคิดของเขาในตอนนี้นะ เขาเจ็บปวดหัวใจ เขาเจ็บปวดแบบ เขาทุกข์อะในวันที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอะเขาทุกข์ เขาทรมานหัวใจของเขานะคะ The Empress ขึ้นมา คนคนนี้เข้าแบบ ความรู้สึกนึกคิดของเขาในตอนนี้นะ เขาคิดว่าไม่เคยมีใครทำให้เขาเจ็บปวดหัวใจได้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าคุณเห็นไหม The Empress ขึ้นมา คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบ เขาไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้อะ คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในใจของเขา และเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้เขาเจ็บปวดได้ขนาดนี้นะคะ ตอนนี้คนคนนี้เขาอยากจะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณนะเพื่อนๆ เพราะว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขารักมากที่สุด คุณคือหนึ่งเดียวในใจของเขาเนี่ย The Empress นะคะ ที่ผ่านมาคนคนนี้ก็อาจจะแบบ เขาผ่านความรักมาอะไรประมาณนี้นะ เขาไม่เคยมีผู้หญิงหรือผู้ชายคนไหนที่จะทำให้เขาเจ็บปวดได้ขนาดนี้ คุณเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้เขาเจ็บปวดได้ขนาดนี้นะคะ อยากจะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณ ตอนนี้นะ 6ถ้วยคือการกลับมาง้อมาขอโอกาสนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยก็เป็นได้นะ คุณอายุน้อยกว่าเขาหรือเขาอายุน้อยกว่าคุณ ความนิ่งของเขาในวันที่ไม่มีคุณ เขาส่องคุณอย่างหนัก เห็นไหม เขาถือกล้องส่องคุณอย่างหนัก นะคะ คนคนนี้ดูแล้วนะ เขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปหรอก เขาจะกลับมาง้อขอโอกาสคุณอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ โอ้ สามดาบ เขาส่องคุณแล้วส่องคุณแล้วก็มีความ แบบเจ็บปวดหัวใจของเขาอ่ะ คนคนนี้เขาอาจจะทำร้ายจิตใจคุณ ไว้เยอะนะคะ เขาอาจจะไปดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะ ทำร้ายหัวใจคุณจนหัวใจของคุณแบบแตกสลายพรุนไปหมดแล้วเนี่ย ดาบแทงหัวใจของคุณจนพรุนไปหมดแล้วนะคะ เขาส่องคุณแล้วก็เจ็บปวดหัวใจนะคะ เขาไม่คิดไม่นึกไม่ฝันเลยว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้เขาเจ็บปวดได้ขนาดนี้นะคะ เขาอาจจะแบบ ทำร้ายจิตใจคุณไว้เยอะก็ได้นะ คนคนนี้นะ เพราะว่า10ดาบขึ้นมานะ เพื่อนๆนะคะ อาจจะแบบว่า คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ The Empress เหมือนมีความรักที่เหมือนแม่รักลูก มอบความรักที่บริสุทธิ์ใจให้กับเขานะคะ แต่คนคนนี้เขาแบบเห็นคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดี ไม่ว่าอะไรเขาอะไรประมาณนี้ เขาจึงแบบว่า เขาจะทำอะไรก็ได้นี่ เขาจึงไม่ได้สนใจคุณนะคะ แต่พอในวันที่คุณตัดสินใจเดินออกจากชีวิตของเขามา จบจากเขามานะคะ คุณมาหยุดอยู่กับตัวเอง คุณมานั่งอยู่บนบัลลังก์สง่างามเห็นไหม คุณไม่สนใจเขาแล้วนะ เขาถึงรู้นะคะว่า ในวันที่ไม่มีคุณเขาเจ็บปวดหัวใจ ทรมานหัวใจของเขาเหลือเกินนะคะ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบว่า ถึงจุดสิ้นสุดของคุณแล้ว ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ ให้ความรักที่บริสุทธิ์ใจให้กับเขา ดีกับเขานะคะ แต่เขาก็แบบ10ดาบนี่ทำคุณอยู่ตลอด ไม่สนใจใยดี ไม่สนใจความรู้สึกนึกคิดของคุณเลยนะคะ คุณจึงแบบตัดสินใจแบบว่าในเมื่อเขา ทำตัวแบบนี้นะคะ คุณก็รักศักดิ์ศรีของตัวเอง คุณก็รักหัวใจของตัวเอง รักตัวเอง คุณ พอแล้ว คุณจะไม่ยอมให้เขามาเหยียบย่ำหัวใจคุณอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณจึงแบบ จบจากเขามานะคะ แล้วก็มานั่งอยู่บนบัลลังก์ นะคะ คุณคิดว่าชีวิตของคุณมีค่าพอ คุณไม่อยากจะเสียเวลา แล้วก็เสียความรู้สึกกับ เรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้อีกต่อไป คุณจึงกลับมาดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเอง เยียวยาหัวใจตัวเอง มานั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างสง่างามนะตอนนี้นะคุณนะเข้มแข็งและแข็งแกร่งคุณอยู่ได้แบบสง่างามอ่ะ คุณเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่ดีพร้อมคุณไม่อยากจะเอาชีวิตที่มีค่าของคุณมาเกลือกกลั้วกับสิ่งที่ไม่ดีอีกต่อไปแล้วนะคะในการกลับกันคนคนนี้เขาอยู่ไม่ได้นะคะในวันที่ไม่มีคุณ โอ้ The Moon คนคนนี้ความรู้สึกนึกคิดของเขาในตอนนี้นะเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาอะคิดถึงคุณมากนะ กลางคืนนอนไม่หลับเวลาหลับไปงีบหลับไปก็ ฝันถึงแต่คุณหน้าของคุณไปลอยอยู่ในหัวของเขาตลอดนะคะ โอ้เขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ก็อาจจะเกิดในวันจันทร์นะคะหรือเกิดในวันศุกร์ หรือเกิดในธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะ โอ้สี่เหรียญนี่เขายังไม่ปล่อยคุณนะ เขายังหอบคุณไว้อยู่คนคนนี้เขาจะไม่ปล่อยคุณอย่างเด็ดขาดเพราะว่าคุณคือผู้หญิงและผู้ชายที่เป็นคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้เขาเจ็บปวดได้ขนาดนี้ เขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปเขายังหอบคุณไว้ยังเทิดทูนคุณไว้เขาส่องคุณอย่างหนักส่องและ อยากจะกลับมาง้อมาขอโอกาสนะคะ เก้าดาบเห็นไหมเก้าดาบนอนไม่หลับ คนคนนี้นะเขาเป็นเอามากเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าดำไพ่ขึ้นมานะ10ดาบ4ดาบแล้วก็ The Moon แล้วก็9ดาบเป็นเอามากเลยนะ ปวดหัว กลางคืนนอนไม่หลับแบบ เรื่องราวของคุณอะ ไปอยู่ในหัวของเขาตลอด เขานอนไม่หลับคิดถึงแต่เรื่องราวเก่าๆเรื่องเก่าๆที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ ทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจนะคะ The Hermit ส่องนะคะคนคนนี้นะ ไพ่แห่งการส่องขึ้นมาทั้งสองไปเลยนะส่องคุณอย่างหนักส่องแล้วก็อาจจะมีการหึงกันหวงด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า3ดาบแล้วก็สี่เหรียญขึ้นมานะ หึงหวงกลางคืนนอนไม่หลับคิดเยอะคิดมากแม้แต่ The Hermit ก็ยังมี The Moon ขึ้นมานะ ชีวิตของเขาในวันที่ไม่มีคุณเหมือนว่าเขาอยู่แบบอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนว่าเขา เหน็บหนาวหัวใจของเขาอะนะคะเขาเสียใจนะคนคนนี้นะเสียใจหนักมากเลยในวันที่คุณตัดสินใจเดินออกมาแล้วมาอยู่กับตัวเองไม่ได้สนใจเขาแล้วนะ คุณเข้มแข็งแข็งแกร่งมากเลยนะคะเพื่อนๆนิ่งแล้วก็เข้มแข็งแข็งแกร่งเยียวยาจิตใจตัวเองได้แล้วนะตอนนี้นะคะบางคนนะ คนคนนี้เข้าส่องคุณอย่างหนักส่องคุณอยู่เงียบๆส่องแล้วก็มีการหึงหวงแล้วก็คิดเยอะคิดมากคิดถึงคุณอย่างหนัก โอ้ยสี่ถ้วยบางคน คนของคุณคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบเขามีเสน่ห์นะคะ เขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้าหาเขา มีคนเข้าหาเขานะคะ เพราะว่าเขามีเสน่ห์ แต่ ภายในตอนนี้คนคนนี้เขาไม่เอาอะไรเลยนะ ดูท่าทางของเขานั่งนี่ มีคนนำความรักมามอบให้กับเขา เขาไม่ได้สนใจใครเลยนะ เขาคิดถึงแต่คุณนะคะ ดูถ้วยใบนี้มีความสว่างไสวนี่คิดถึงแต่คุณอาจจะกินไม่ได้ด้วยนะ ตอนนี้นะ คนคนนี้นะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ หัวใจของเขาอาจจะเป็นวิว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 นะตอนนี้นะ เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนเดียวที่ทำให้เขาเจ็บปวดได้ขนาดนี้ เขาไม่เคยเจ็บปวดและเสียใจกับใครมาก่อนได้ขนาดนี้นะ มีคุณคนเดียวเท่านั้นทำเขาได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขารักคุณนะคะ เขารักคุณมากนะนี่หึงหวงคุณนะตอนนี้นะ เพราะว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ ดีที่สุดที่เขาได้เคยพบเจอมานะคะ โอ้ราชาถือถ้วย ภายในความนึกคิดของเขา ในตอนนี้นะ เขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่า เขาอะรักคุณนะ ราชาถือถ้วยคือเขารักคุณ เขายังไม่ปล่อยคุณไปไหน เขาอยู่ที่ไหน คุณก็อยู่ที่นั่น ตอนนี้นะ คุณอยู่ในหัวใจของเขาตลอด นะคะ เขาจะไม่ปล่อยคุณ เขาจะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณให้ได้ เพราะว่าคุณคือผู้หญิงและผู้ชายที่เขารักมากที่สุดในตอนนี้นะคะ โอ้เจ็ดถ้วยเพื่อนๆเห็นไหม บางคนนะ คนของคุณอ่ะไปมีตัวเลือกทางเลือก แต่ตัวเลือกทางเลือกของเขาเข้ามาในชีวิตของเขาอ่ะไม่ได้มาจริงใจกับเขานะ นี่คนคนนี้เข้ามาเป็นงู คนคนนี้เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ หวังเงินหวังทองของเขานะคะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้คุณกับเขาต้องจบกันไปพังกันไป ต้องเลิกลาหย่าร้าง ต้องเดินออกจากกันไปนะ แต่ภายในตอนนี้คนคนนี้เขาอาจจะแบบคิดได้นะคะว่า โอ้ตัวเลือกทางเลือกของเขาที่ผ่านมา ไม่มีใครที่จะเข้ามา ให้ความรักที่จริงใจกับเขาเลย เข้ามาแต่หวังผลประโยชน์ เข้ามาแต่คิด จะเอาจากเขาอย่างเดียว ไม่เหมือนคุณนะคะ คุณ มีแต่ความรักที่ บริสุทธิ์ใจกับเขา ความรักที่มีความหวังดี ความรักที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงให้กับเขา นะคะ ยอมเขาทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้เขารู้แล้วนะคะ ว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ ดีที่สุด และเป็นคนเดียวที่ทำให้เขาเจ็บปวดได้ขนาดนี้ เขาจะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณอย่างแน่นอนนะคะ โอ้ราชาถือเหรียญ โอ้ในความรู้สึกนึกคิดของเขาในตอนนี้นะ เขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่า ในการกลับมาของเขาในครั้งนี้นะ เขาจะเข้ามา support คุณ ดูเขาถือเหรียญนี่ พร้อมที่จะมายื่นให้กับคุณนะคะ เขาจะนำเงินก้อนนี้มามอบให้กับคุณ มาขอโทษคุณ ให้คุณยกโทษให้เขา ขอให้คุณให้โอกาสเขาสักครั้งหนึ่งนะ นะคะ ตอนนี้เขาสำนึกผิดแล้ว สำนึกผิดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณนะ ในการกลับมาในครั้งนี้เขาจะไม่ทำอีกแล้ว เหรียญคือความหนักแน่นมั่นคงนะคะ เขาจะกลับเข้ามาให้ความรักที่มีความมั่นคง ซื่อตรงให้กับคุณนะคะ โอ้เขาอาจจะมาเปย์คุณด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าราชาถือเหรียญแล้วก็ เจ็ดถ้วยขึ้นมาใกล้เคียงกันนะ ใกล้ๆกันนะ ก็อาจจะมาเปย์คุณด้วยนี่ ในการกลับมาในครั้งนี้นะ คุณอยากจะได้อะไร นะคะ คุณอยากจะได้โน่นได้นี่ อยากจะได้สร้อยคอทองคำ อยากจะได้แหวน อยากจะได้ โน่นนี่นั่นเขาจะซื้อให้คุณ เขาจะ support คุณในการกลับมาในครั้งนี้นะคะ เขาจะเข้ามามอบแต่พลังงานความรักที่เป็นผู้ให้กับคุณ ให้โดยที่เขาไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆจากคุณเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ราชาถือถ้วยแล้วก็ราชาถือเหรียญนะคะ โอ้แปดถ้วย คุณกับเขาอะ move on ออกจากกันไปแล้วนะ แต่ในการ move on ในครั้งนี้นะ คุณกับเขายังคิดถึงกันอยู่นะ คิดถึงกันนึงหากันอยู่ คุณก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้ เขาก็ยังตัดใจจากคุณไม่ได้ ต่างคนต่างคิดถึงกันนึงหากันอยู่นะคะ ในกลางคืนในยามวิกาลนะคนคนนี้ถ้าเขาเดินทางมาหาคุณได้ในตอนนั้นเขาจะเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ ในกลางคืนเขานอนไม่หลับคิดถึงแต่คุณ คิดถึงคะนึงหาแต่คุณอยากจะเดินทางมาหาคุณใจจะขานะคะ โอ้สองไม้เท้าสองไม้เท้าสำรับนี้เพื่อนๆดูหน้าของเขาชะเง้อชะแงเห็นไหมชะเง้อชะแงส่องมองดูคุณนะ ทำงานไปด้วยนี่ ทำงานไปด้วยเวลาพักเวลาอะไรนี่ก็ส่องคุณนะคะส่องคุณทางใดทางหนึ่งนะส่องคุณอย่างหนัก ไพ่แห่งการส่องขึ้นมาทั้ง3ใบเลยนะ มีความกังวลมีใจกังวลคิดถึงคุณแล้วก็ส่องคุณอย่างหนักนะคะ6ดาบโอ้ยอยากจะมาลงเรือลำเดียวกับคุณ บางคนที่ผ่านมาคนคนนี้ของคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า คุณจะไปไหนเขาก็ไม่ได้เคยสนใจคุณเลยนะไม่ได้สนใจคุณคุณจะไปไหนคุณก็ไปอะไรประมาณนี้นะแต่ในการกลับมาของเขาในครั้งนี้นะเขาจะมาคอยดูแลเอาใจใส่คุณ คุณจะไปไหนเขาจะพายเรือให้คุณนั่งเขาจะขับรถไปส่งคุณนะคะ ในการกลับมาในครั้งนี้เขาอาจจะพาคุณไปท่องเที่ยวนะคะอาจจะไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่มีน้ำ เที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตกเที่ยวที่สถานที่ที่เป็นน้ำนะคะ โอ้โห ดูม้าของเขา อัศวินถือไม้เท้า ภายในความนึกคิดของเขาในตอนนี้ เขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่าเขาอยากจะกระโจนมาหาคุณใจจะขาดแล้วนะคะ ดูม้าของเขาเนี่ย ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ เขาจะไม่ยอมหยุดอยู่ที่เดิมนะเพื่อนๆ เขาจะกลับมาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะไม่ยอมแพ้อะไรทั้งนั้น ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาอะไรทั้งนั้น เขาจะกลับมาตื้อมาง้อคุณถึงขั้นสุด จนหัวชนฝาเนี่ย ไม่ยอมนะ คนคนนี้นะ ไม่ยอมอย่างเด็ดขาด เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณ มาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างแน่นอน ถ้าในการกลับมาของเขาในครั้งนี้นะ เพื่อนๆเขาจะมารุกอย่างหนักนะคะ เพราะว่าเขาแน่ใจในตัวของเขาแล้วว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ เขารักมากที่สุด เขาจะมาสู้จนหัวชนฝานะคะ โอ้ The Hangman คุณนิ่งมากเลยนะเพื่อนๆ นิ่งมากๆเลยคุณอะ นิ่งสุดๆ นิ่งแบบว่าโอ้ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคุณนะ แบบคุณอาจจะอดรนทนต่อเขาไม่ไหวนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาทำร้ายจิตใจคุณไว้แบบที่คุณ จะสุดทนแล้วนะคะ พอคุณกลับมารักตัวเองดูแลตัวเอง คุณมาหยุดอยู่กับตัวเอง และคุณสบายอกสบายใจมานั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างสง่างามนะคะ ตอนนี้คุณเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่ ดูดีสง่างาม มีสง่าราศีเป็นคนที่แบบว่า ดูหน้าตาเอิบอิ่มนะคะ เป็นคนสวยคนหล่อคนหนึ่ง นั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างสง่างามนะคะ โอ้ราชินีถือดาบความเข้มแข็งแข็งแกร่ง โอ้คุณมาหยุดอยู่กับตัวเองและคุณมาเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ราชินีถือดาบคุณไม่ได้สนใจเขาแล้วบางคนนะฉันหยุดอยู่กับตัวเองมาเยียวยาหัวใจตัวเองฉันเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ บางคนคุณไม่เอาเขาแล้วนะไม่เอาเขาแล้วฉันไม่อยากจะไปเจอเรื่องราวที่ toxic เรื่องราวที่ ทำร้ายหัวใจฉันอีกต่อไป ฉันจะปกป้องหัวใจของฉันดูแลหัวใจของฉันฉันจะรักตัวของฉันฉันไม่อยากจะเอาหัวใจไปให้คนอื่นแล้วรักตัวเองดีกว่าปลอดภัยที่สุด อะไรประมาณนี้นะคะในความนึกคิดของคุณนะ หนึ่งไม้เท้าโอ้ เขาจะกลับมาอย่างแน่นอนนะเพื่อนๆคนคนนี้นะหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่หนึ่งไม้เท้าก็ยังมีแสงออกมาเห็นไหมแสงออกมาระยิบระยับนี่ เขาจะไม่ยอมจบในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาจะกลับมาตื้อมาง้อคุณจะมาง้อคุณจนหัวชนฝามาเริ่มต้นความรักกับคุณให้ได้ เจ็ดไม้เท้าบางคนคุณกับเขาบล็อกกันไปแล้วนะ บล็อกกันไปแล้ว บางคนบล็อกทางสื่อโลกออนไลน์บางคนก็บล็อกใจบล็อกใจไม่เปิดใจให้เขาแล้วบางคนนะ แต่คนคนนี้เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณเขาจะมาสู้เขาจะไม่ยอมแพ้ จะมาสู้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะมีกำแพงต่อเขาไม่ว่าคุณจะ ไม่สนใจเขาเขาก็จะสู้จะกลับมาในชีวิตของคุณให้ได้มาเริ่มต้นความรักกับคุณให้ได้นะคะ โอ้เพื่อนๆเขารักคุณสองถ้วยขึ้นมาเห็นไหม ที่ผ่านมาที่คุณกับเขายังไม่มีปัญหาประเด็นกันคุณกับเขาก็รักกันมากนะสองถ้วยขึ้นมานี่ รักกันมากเลย รักกันแบบว่าเราจะไม่จากกันไปไหนเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปอะไรประมาณนี้นะ แต่พออยู่มาพักหนึ่งความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเปลี่ยนไป เขาไม่ได้สนใจคุณนะคะเขาไปสนใจแต่ ข้างนอกบ้านสนใจแต่อย่างอื่นนะคะแต่ภายในความรู้สึกนึกคิดของเขาในตอนนี้นะเขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าเขาอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะเขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมารักคุณเหมือนเดิมในการกลับมาในครั้งนี้อาจจะรักคุณมากกว่าเดิมอีกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขารู้หัวใจของเขาเลยว่าในตอนนี้คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขารักมากที่สุดในตอนนี้นะคะการกลับมาในครั้งนี้นะถ้าคุณให้อภัยเขาความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นความรักที่สมัครสมานกลมเกลียวกันจะหวานกันอยู่อย่างนี้แหละจะไม่ไปไหนจากกัน จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความรักที่แบบ มีไฟเสน่หาราคะต่อกันอย่างมากมายนะคะแล้วก็จะมีเรื่อง18บวกให้กันและกันอยู่ตลอดไม่มีขาดนะคะโอ้เขาจะกลับมารักคุณมันหลงคุณนะคะมันพูดไม่จากไม่ห่างคุณไปไหนแล้วจะมาอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนะคะ โอ้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆในการกลับมาในครั้งนี้นะคะแต่ก็ บางคนก็ไม่เอาแล้วนะคะ ไม่เอาแล้วกลับมาฉันก็ไม่เอาแล้วคุณกลัวเขาเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่บางคนก็ถ้าเขากลับมาแล้วเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขานะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะคะเพื่อนๆถ้าบางคนนะถ้าเขากลับมาในชีวิตของคุณนะอันนี้ก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะให้อภัยเขาไหมนะคะ เพราะว่าในการกลับมาในครั้งนี้คือเขารู้หัวใจของเขาเลยว่าเขารักคุณนะคะ โอ้หนึ่งเหรียญเห็นไหม หนึ่งเหรียญแล้วก็สองถ้วยนี่ภายในหัวใจของเขาชัดเจนแล้วว่าเขารักคุณเขาคิดว่าคุณน่ะคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ส่งมาเป็นของขวัญให้กับเขาคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีพลังงานของความสดใส สดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาอยู่ในตัวของคุณนะคะเมื่อเขาส่องเขามองคุณส่องคุณทีไรคุณก็มีแต่พลังงานของความสดใส พลังงานของคุณแบบคล้ายๆกับว่าเหมือนเด็กอะนะคะเมื่อเขาได้ส่องได้มองคุณแล้ว เขามีความสุขมีความสบายอกสบายใจ เขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไป เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณมาเริ่มต้นความรักกับคุณ เพราะว่าเขารู้ในหัวใจของเขาแล้วว่าในตอนนี้เขารักคุณมาก นี่ถือคุณไว้เห็นไหม คุณเหมือนเหรียญที่เขาถือมีค่าสำหรับเขาที่สุดในตอนนี้ เขาจะไม่ยอมปล่อย เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณ จะกลับมาเริ่มต้น ความรักกับคุณ เขาจะกลับเข้ามามอบพลังงานของความรักที่สวยงาม ความรักที่มีแต่พลังงานของความสบายอกสบายใจ ความรักที่ มีแต่ความสว่างไสวให้กับคุณ ในการกลับมาในครั้งนี้เขาอาจจะมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยนะคะ ของขวัญชิ้นนี้เมื่อคุณได้รับแล้ว คุณจะมีความสุขมากๆเลย เพราะว่าจะเป็นของขวัญที่คุณถูกใจ และเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด จากใจของเขา ที่มอบให้คุณนะคะ 9เหรียญ เพื่อนบางคนคุณก็แบบ คุณเข้มแข็งแข็งแกร่งอะราชินีถือดาบแล้วก็9เหรียญนี่คุณเข้มแข็งแข็งแกร่ง คุณสามารถดูแลตัวเองได้เลี้ยงตัวเองได้โดยที่ไม่มีใครคุณก็อยู่ได้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พร้อมคุณมีแบบมีบ้านมีรถมีเงินมีทองใช้สบายๆอะ ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ในตอนนี้นะ บางคนคุณไม่เอาเขาแล้วนะคะเพื่อนๆนี่คุณเข้มแข็งแข็งแกร่งคุณใจแข็งสุดๆใจแข็งแบบ ที่ ถึงขีดที่สุดของคุณแล้วที่คุณแบบไม่ให้อภัยแล้วอะไรประมาณนี้นะบางคนนะ ไม่ให้อภัยเขาแล้วคุณอยู่ได้แล้วคุณขออยู่ แบบ คนเดียวรักตัวเองดูแลตัวเองมีเงินใช้มีเงินจ่ายฉันก็มีความสุขแล้วอะไรประมาณนี้นะนี่ แต่ในการกลับมาในครั้งนี้เขาจะมาเปย์คุณนะคะเพื่อนๆมาเปย์มา support คุณเขาจะเข้ามาทำให้คุณสุขสบายทั้งกายและใจ พลังงานความรักที่ดีๆความรักที่บริสุทธิ์ใจให้กับคุณเท่านั้นนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าคุณจะให้อภัยเขาไหมเนาะเพราะว่าคุณก็เจ็บกับเขามาเยอะนะ บางคนก็ไม่ให้อภัยแล้วบางคนก็ยังให้อภัยเขาอยู่เพราะว่ารักเขานะคะแต่ดูตามหน้าไพ่แล้วนะในการกลับมาของเขาในครั้งนี้นะเขาเติบโตและตื่นรู้อะเพื่อนๆเพราะว่า The Hermit ขึ้นมานะเติบโตและตื่นรู้อะที่ผ่านมาเขารู้หมดแล้วว่าที่เขาทำร้ายจิตใจคุณ ไปมีคนอื่นไปมีตัวเลือกทางเลือกทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเขาทำไม่ถูกต้องคุณคือผู้หญิงและผู้ชายที่เป็นคนเดียวที่ทำให้เขาเจ็บปวดได้ขนาดนี้เพราะว่าเขารักคุณคุณไปยืนหนึ่งอยู่ในหัวใจของเขาซึ่งเขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณออกจากใจของเขาได้เลย คุณคือผู้หญิงและผู้ชายที่เขารักมากที่สุดในตอนนี้นะคะ เรามาดูไพ่ Oracle กันนะมาดูไพ่ Oracle จะแนะนำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักให้กับคุณนะคะ ในการกลับมาของเขาในครั้งนี้นะ เขาจะเข้ามาเป็นผู้ให้กับคุณ ให้ทั้งความรักที่ดี ความรักที่มีความมั่นคงซื่อตรง ความรักที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงให้กับคุณทั้งต่อหน้าและก็ลับหลัง แล้วก็ ให้ในเรื่องของการเงิน เขาจะเข้ามาเปย์เข้ามา support คุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณสุขสบาย นะคะ โอ้ The Lover The Lover คือเขาจะเข้ามารักมาหลงคุณอย่างหนัก เห็นไหม The Lover แล้วก็2ถ้วยนี่ ในการกลับมาในครั้งนี้นะ เขาจะมาคลั่งรักคุณอย่างหนัก จะมารักมาหลงคุณหัวปักหัวปำรักคุณ และก็จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ในการกลับมาในครั้งนี้คือเขามีพลังงานของ ความรักที่บริสุทธิ์ใจให้กับคุณนะ คุณก็เช่นกันนะคะ เหมือนนก2ตัวนี้เป็นสีขาว คุณก็เป็นสีขาว เขาก็เป็นสีขาวนก2ตัวนะ นี่เห็นไหมในการกลับมาในครั้งนี้นะ คุณกับเขาจะมีความรักที่บริสุทธิ์ใจให้แก่กันและกัน คุณกับเขาจะคลั่งรักกันอย่างหนัก จะรักกันไม่มีวันจืดจาง จะรักกันตลอดไป และจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป จะอยู่ด้วยกันจนถึงแก่ถึงเฒ่านะคะ เพื่อนๆ เห็นไหม กอดกันกลม 2ถ้วยแล้วก็ The Lover นี่ คุณกับเขาเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติของกันและกันนะคะ ในการกลับมาในครั้งนี้คือเขาจะมาอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนะคะ พลังงานในการกลับมาในครั้งนี้พลังงานของเขาเปลี่ยนไปนะ ถ้าที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่แบบ มีปัญหาในเรื่องของการเงิน ในการกลับมาในครั้งนี้คือเขาเป็นคนรวยเขามีเงินนะคะเพื่อนๆหนึ่งเหรียญเห็นไหมหนึ่งเหรียญราชาถือเหรียญตรงกันเลย แล้วก็8เหรียญ ก็9เหรียญนะคะเขากลับมาในพลังงานใหม่ เป็นคนรวย เป็นคนมีเงิน เขาจะเข้ามา support คุณเห็นไหม support คุณมาเปย์คุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณสุขสบายทั้งกายและใจนะคะ โอ้เขาคิดถึงคุณมากนะเพื่อนๆตอนนี้นะ ดูเขากุมขมับนะคะ คิดถึงคุณมากเหลือเกินในตอนนี้ ในหัวเขาคิดอยู่เสมอว่าในการกลับมาในชีวิตของคุณในครั้งนี้นะ เขาจะเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณ เหมือนสุนัขน้อยๆตัวนี้นี่หมอบอยู่ หน้าของเขาเนี่ย เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ อยู่กับคุณไปตลอดชีวิต การเดินทาง โอ้ไพ่แห่งการเดินทางขึ้นมานะ ภายในความรู้สึกนึกคิดของเขาในตอนนี้นะคะ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ ในอนาคตคนคนนี้ก็อาจจะเดินทางมาหาคุณตัวเป็นๆก็ได้นะ มาพบมาเจอคุณที่บ้านคุณ พบเจอคุณที่ทำงานก็เป็นได้นะ มาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ หรือถ้าเขาไม่ได้เดินทางมาตัวเป็นๆ เขาอาจจะติดต่อสื่อสารคุณกลับมา มาพูดมาคุยกับคุณ มาปรับความเข้าใจกับคุณก็เป็นได้นะ เห็นไหม เขามีสัมภาระของเขาเตรียมสัมภาระของเขาเพื่อที่จะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อที่จะกลับเข้ามาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ พาตัวและหัวใจของคุณไปอยู่เคียงข้างเขา อยู่กับเขาไปตลอดชีวิตนะคะ The Lover 2ถ้วยนะคะ ผู้ใหญ่ คนคนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า ถ้าที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่ทำร้ายจิตใจคุณนะคะ หาเรื่องทะเลาะกับคุณทำร้ายจิตใจคุณ ในการกลับมาในครั้งนี้คือสภาวะอารมณ์ของเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขารู้ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วว่าในวันที่เขาทำร้ายจิตใจคุณนะเขาอาจจะแบบยังไม่เติบโตในสภาวะอารมณ์ของเขานะคะ แต่ตอนนี้เขาเติบโตมากพอแล้ว เขาพร้อมที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาพร้อมที่จะกลับเข้ามาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ พร้อมที่จะมอบพลังงานของความรักที่ดีๆให้กับคุณ พร้อมที่จะมาซื่อสัตย์ซื่อตรงให้กับคุณทั้งต่อหน้าและก็ลับหลังนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เป็นคนเดียวที่ทำให้เขาเจ็บปวดได้ขนาดนี้ เพราะว่าเขารักคุณ เขารักคุณมากนะคะ คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นโลกของเขาทั้งใบ ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณหลุดมือไปได้ เขามองเห็นไหม เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณหลุดมือไปได้ เขาจะกลับมาในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จะกลับมาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะ งานหนัก คนคนนี้เขาคิดอยู่ตลอดเวลาว่าในการกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานหนักสำหรับเขา แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ เขาไม่สน no สน no care ถึงแม้จะเป็นงานหนักมากขนาดไหน เขาจะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณให้ได้ ก็จะกลับเข้ามาสู้ในความรักความสัมพันธ์นี้ให้ได้ จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้ เพราะว่าเขารู้หัวใจของเขาแล้วว่าในตอนนี้เขารักคุณนะคะ โอ้ เห็นไหม เขาจะกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะจับมือคุณ จะไม่ยอมปล่อยมือคุณไปไหน จะมาใช้ช่วงเวลาดีๆอยู่กับคุณ และจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป เขารู้หัวใจของเขาแล้วว่าณนี้เขารักคุณ คุณคือสุดที่รักของเขา ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ